สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณภัสส่องสว่างนักพัฒนาชุมชนจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะสำโรงค่ะ จากเดิมนะคะเราจะมีปัญหาในเรื่องของการติดต่อประสานงานหรือประชาสัมพันธ์ให้กับชุมชนหรือหน่วยงานต่างๆนะคะในพื้นที่ได้เข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่มีประสิทธิภาพในการเข้าถึงนะคะหลังจากที่มาใช้ตัวนี้แล้วนะคะก็รู้สึกว่ามันจะช่วยแก้ไขนะคะปัญหาในเรื่องของการลดขั้นตอนในการทำงานได้ดีมากกว่าเดิมเยอะเลยค่ะนอกจากนั้นนะคะในส่วนของงานสวัสดิการสังคมหรือว่างานพัฒนาชุมชนนะคะก็จะมีในเรื่องของการรับเงินเบี้ยยังชีพการรับเงินสวัสดิการต่างๆนะคะให้กับชุมชนเมื่อเราได้ใช้งานก็จะมีความคล่องตัวในเรื่องของการติดต่อหรือประชาสัมพันธ์ให้กับทุกหน่วยงานนะคะที่ได้มาทำงานเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทางองค์การบริหารส่วนตำบล จากการที่ได้ลงไปในพื้นที่นะคะก็จะได้รับเสียงตอบรับนะคะจากชาวบ้านหรือชุมชนว่าตั้งแต่มีเสียงตัวนี้ขึ้นมาทางชุมชนก็จะได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วตรงกับวัตถุประสงค์และเป้าหมายในการทำงานร่วมกันของชุมชนและองค์กรค่ะ เสียงชัดแจ๋วทุกอย่างโอเคค่ะยอมรับว่าเยี่ยมมากค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาอยู่กับปลายสายนะคะ ของระบบประกาศเสียงตามสายระบบ SPON นะคะ แน่นอนว่าตอนนี้นะคะ เป็นเวลา 7:59 นาทีนะคะ เราจะมาดูกันว่าการใช้งานจริงของระบบประกาศเสียงตามสายนะคะ เป็นยังไงบ้าง และก็จะมาสัมภาษณ์ผู้คนละแวกนี้นะคะ ว่าได้ยินเสียงแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เราก็มาอยู่กับร้านชุมชนนะคะ คุณป้าคะตอนที่ได้ยินเสียงระบบประกาศสายของ SPON เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เสียงดีจ้ะ
เสียงดีนะคะ
ค่ะ
เวลาคุณป้าได้ฟังเนี่ยคุณป้ารู้สึกยังไงบ้างคะว่าได้ยินชัดเจนดีไหม
จ้ะชัดเจนค่ะ
ชัดเจน
เช้าเย็นทุกวันนะคะ
เช้าเย็นทุกวันแล้วตรงตามเวลาไหมคะ
ตรงตามเวลาค่ะ
อย่างตอน8 โมงก็จะมีในเรื่องของเสียงเคารพธงชาติใช่ไหมคะ
แล้วตอนเย็นก็มี6 โมง
ระบบเสียงตามสายของระบบ SPON เนี่ยได้ยินแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีค่ะชัดเจนดีค่ะ
มีปัญหาอะไรไหมคะในเรื่องของระบบเสียงประกาศ
ตอนนี้ไม่มีอ่ะเพราะเขาก็ทำดีแล้ว
ได้ยินการประชาสัมพันธ์ของอบตชัดเจนไหมคะ
ชัดเจนค่ะช่วงเช้าก็จะมีธงชาติช่วงบ่าย4 โมงก็มีข่าวสารนิดหน่อย4 โมงเย็นนะ
แล้วส่วนตรงนี้มีปัญหาอะไรติดขัดอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
หนูขอ3 คำให้กับระบบ SPON ตัวนี้หน่อยได้ไหมคะ
เสียงชัดแจ๋วค่ะได้ยินชัดค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ